มีเด็กชายคนหนึ่งอ่ะวิ่งหน้าตาตื่นมาเนี่ย
คุณตำรวจคนนี้เข้าเวรอยู่ดีๆ เจ้าหนูนี่ก็วิ่งหน้าตาตื่นมาเลยครับ
คุณตำรวจครับมีคนเล่นไพ่ครับ
เอาเลยอยู่ที่ไหน
ทางนี้ครับเร็วครับคุณตำรวจเลยครับ
มีคนเล่นไพ่โอ้โห เอาแล้ว อยู่ดีๆก็มีคนส่งผลงานใส่มือเลยครับ จับได้ทั้งวงคนเดียวเลย ได้ผลงานคนเดียวเลยด้วยจากเราเลยเชียว
ไหนอยู่ไหน
ทางนี้ครับคุณตำรวจ
นี่แน่นะ คนข้างในทั้งหมดออกมา ออกมาเลยออกมา
นั่นออกมาแล้วจับเลยครับจับเลย
มีอะไรเหรอคะคุณตำรวจ
ผมเข้ามาได้แล้วขอบคุณครับ
อืมเวนเข้าบ้านไม่ได้คราวเนี้ยมึงถึงขนาดเรียกตำรวจมาเลยเหรอ
โอ้โหแม่เจ้าไอ้หนูแกแน่มากมันหลอกตำรวจครับแม่ไม่ให้เข้าบ้านมันเลยไปเอาตำรวจมาหลอกแม่ให้ไปเปิดประตูครับโอ้โหมันคิดได้ไงเนี่ยนี่มันฉลาดหรือเรียกอะไรดี
ถ้าไม่เรียกแล้วไม่จะเปิดประตูเหรอ
เป็นตำรวจยังโดนเด็กมันหลอกอีกอะ
เออนั่นงงงงเลยอายด้วยเอาเอากลับป้อมเร็วเออแล้วค่อยคิดว่าจะงงหรือว่าจะอายมากกว่ากันดี
โดนเด็กหลอกกลัวโดนแม่ตีว่าดูท่าทางแม่เขาก็ดุนะ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกธรรมศักดิ์สุขเจริญนายเวรผู้บังคับการกองสรรพวุธเจ้าของเรื่องตำรวจโดนเด็กหลอก